นั่นคือช่องบ่าวนกก็ครับ
แม่ออฟเจ้าบ่เบิ่ง ว่าเพิ่นเว้า
มีทีครับอยู่ที่ร้าน
เข้ากับเป็นผู้ไทย
แม่ปลายครับทุกคนครับ
อันนี้มาจากพังโคน
คนครับ
มาจากพังโคน
เอาอยู่สกลนครนะมานี่
เอาอันนี้เพื่อนมาจากธาตุพนม
นัดกันนัดกัน
นัดกันเจอที่นี่
ไปเจอที่กกอก
อยู่ที่กกอกครับ
ผู้ยุงกนะไปรับคนพังโคน แล้วก็พามาเต่างอยสวัสดีเต่างอยแล้วก็มานี่ แล้วก็ผู้นี้ก็ธาตุพนม
จะไปนอนด้วย
คืนนี้จะไปนอนธาตุพนม
จะเรียกผ้าต่อ
ไปไหว้พระ
น้อย จ่อยน้อยเขานี่ที่โควิดก็อ้วนอ้วน
โรคโควิดอ้วนเขาก็อ้วน
เขาก็ยังต่อกันเนี่ยอ่างผู้หนึ่งอยากจ่อยผู้หนึ่งอยาก
คุยไลน์กันตลอด แต่ไม่เห็นตัวจริง เห็นตัวจริงนานแล้ว2 ปี 3 ปี
ขึ้นกี่กิโลรู้ไหมเดี๋ยวนี้มัน
คนครับ
นั่นแล้วฉันอ่ะ
เอา
โอ้กล้องสำราญ
กล้องสำราญ
อยู่แต่เมามอย
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ถึงเจอกันนะ
ค่ะ
นะครับเนาะ
ตามสบายเลยค่ะ
พ่อกัน
อยู่ฟลอริดาเพิ่นบอกว่าที่รักเจ้าไประบอกเจ้าไปบ้านเบบี้เจ้าระบอกเพิ่นเรียกเบบี้
เรียกไอ้เบบี้เรียกลุงพลนะเบบี้โอ้ยเบบี้ชมพู่
เจ้าไปบ้านเบบี้หรือยังเขายังบ่ได้ไปยังบ่ได้ไป ตอนเดียวเจ้าสิไปตอนเดียวเจ้าสิไปเขายังบ่มีคนพาไปอ๋อแล้วทีนี้ก็เลยบอกกัน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ นี่ค่ะนัดเพื่อนกันมาหลายที่นะคะ แล้วมานัดเจอกันที่กกอกนะคะ เพื่อที่จะมาเที่ยวกกอกนะคะ
เมื่อกี้ก็ขับรถผ่านบ้านไร่ภูหลวงไปอยู่น้าไหมบอก ว่าน้าไหมว่าเดี๋ยวเพิ่นเคยมาเหรอเพิ่นบอกว่าอัน
นี้อยู่ที่ร้านแม่มะต่อยนะคะคุยกัน
อันนี้อยู่ที่ร้านอะไรครับโอเคครับร้านเอิ้นดูครับทุกคนครับมีทั้งผู้ในนี่ทุกคนครับ
ภาษาไทยมาชมพู่แล้วเราก็
ย่าเราไม่เจอ
บอก
รถลุงพล
เธอต้องบอกว่ารถแอปเปิล
รถ
ว่า
ชมพู่
นะทางคนทั้งคนอากาศทางดีด้วยหาครับและ
อาจารย์มานี่
นี่คุณตาชาญ
เจ้าแค่ยังว่านั่นแหละ
ค่อยบอกคุณคุย
คนนั้นอยากเห็นแต่
อ๋อไปธุระจ้าอย่าบอกเขาอย่าบอกสุดที่เลยเด้อมีกล้องด้วยนี่นะ
กล้องไม่รู้กี่ตัว
ไม่รู้กี่ตัวถ่ายหรือเปล่าหรือดูเฉยๆเอาสวัสดีแล้วสวัสดีทุกคนเด้อ
มาถ่ายค่ะ ค่ะ
เอ้ยครับนี่ครับเอ้ยครับ
หลีเนาะนะ
โอ้
FC น่ารักนะคะ
รักลีลาครับคุณอลีลาครับ
ตี 2 ต้องนอน
มาแล้วพามา
ยูทูบเบิ้งจนล่อยเบิ้งตี 1 ตี 2ตั้งแต่เกิดเหตุเบิ้งอยู่คู่มือ เบิ้งนี่แต่ว่าไม่จำชื่อเห็นนี่รู้หมดเลย
โอ้
บางทีถ้าไม่พูดผู้เฒ่าเนาะมันก็จะลืมเนาะ
ถ้าเห็นก็จำหน้า แต่ไม่ได้เหลียวมาทางนี้
เบิ้งแล้วตลอดแต่ก่อนเราก็เบิ้งเราอ่ะ
ครับ
ย่างไก่ย่างกาย่างปลา
คนนี้นะซื้อนะกอกคนนี้นะ
อันนี้
โจ
เออ
ใส่ป้าคำใสแต่ย่าอาชี
คำสายยาที่อยู่ด้านในค่ะคำใสระเบิด
โอ้ย่าอาชีนะอยู่กับลุงพลนะบอก
อืม
อันนี้ร้าน
ช่างพง
อ๋อช่างพงช่างพงช่างพง
ตอนเขามาเตือก่อนนะเกณฑ์ยังบ่มียังบ่มีตัว คือตรงนี้ก็ยังบ่ทันได้
อ้าวแต่ซานเอ้ยมาให้สวัสดีนะอย่าแอคชั่นหลาย
พูดควักมือไปพูดนะ
อ๋อลืมไปลืมไป ลืมไปเพิ่นไปเที่ยวมา
อ๋อ เรามาจากอันนั้น
กักโต
เออใช่ใช่
รู้ เข้าก็ยืนห่างๆกันกักโต เพิ่นกักโตเมื่อเช้านี่เห็นนั่นป้าแต
อันนี้เพิ่นมาหึงและล่ะมาจาก
นี่ รุ่น
นั่น
ยายนะบ่ได้เป็นเด็กน้อยเด้อ
โอ้
เออ
อันอยู่ที่เลอค่ะ คือเว้าผู้ไทยค่ะ
มาจากนอกนะ
บ่แม่น
มันอยู่สกลเนี่ย
อ๋อจำพ่อยังเว้าผู้ไทยเนาะ
เรื่องคนเรื่องคน
อยู่ข้างโคน
อันนั้นอะไรคน
ทำไมมีแต่คนสวย
คนแก่อยู่ตรงนี้ คนแก่อยู่ตรงนี้
เออ ประมาณ40เนาะ
อันนั้นเล่านั่นน้าไหมเพิ่นเจ้าเขาก็ลุงสร้าง
ค่ะ ก็คิดว่าประมาณ30-40นะคะเนาะ
แนวมันจะได้จีบเจ้า
ดูคุยสนุกนะคะ คุยเป็นกันเอง
คุยครับคุยครับคุยครับ
คนละ67ปีเลยนะ
โอ้
โอ้67ดูเหมือน40อยู่เลยนะคะ
อายุ67ปีแล้ว
โอ้
ยังสวยเลยนะคะ
ไม่ใช่ไปบอกเขา
ไม่น่าเชื่อ 60กว่าทุกคนนะฮะ นึกว่า40 50นะ
ค่ะ
บอกเธอก็รุ่นเราเนาะน้องรุ่นเรา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เรื่องหนาวหิมะ เขาก็เคยอยู่หิมะตั้งแต่มาเขาก็ย้ายจากหิมะไปอยู่เพนซิลเวเนีย เขาไปอยู่
สวัสดีค่ะนะคะ FC น่ารักนะคะคุยกันนะคะไม่ถือเนื้อถือตัวนะคะเนาะ
เขาพวกนี้เขาหนาว
แต่เขาอยู่
พวกนี้ก็ไม่หนาวก็หนาวนิดๆหน่อย
อยู่สกลนะคะ แต่ไปอยู่ต่างประเทศนานนะคะ
เอาเสื้อขน
อันที่ประเทศนะครับอยู่รัฐลาล่า
ก็สิไปนอน
อเมริกาครับสหรัฐอเมริกาครับ ที่
แต่นี่นะไม่ค่อย
ต่างรัฐครับคนครับ
เมื่อวานนี่หนาวเนาะ
โอ้ยเมื่อวานนี่หนาวมืดมือ
วันนี้ก็หนาวเมื่อเช้า
วันนี้ก็หนาว
หนาวหนาว
เพิ่งจะมาอุ่นตอนมันมีแสงแดดนี่แหละค่ะ
นี่ครับคน
ใช่ละชัยชัยคอยตามหาชัยชัย
อ๋อชัยชัยทำบ้านอยู่ข้างหลังค่ะ
ชัยทำบ้านใช่ไหม
ค่ะ
ไปดูเมื่อคืนเขาทำบ้าน
ไก่ยังไม่กด
โอ้ยผมจักจังไหนเนาะแฟนคลับมาสิ2 ปี
ช่อง
ค่อยน่ะหัวค่อย
เบิ้ง
บอกค่อยทำอะไร
เบิ้งจะตี 2แต่ละมือนั่นตี 2
ตี 2ตี 3
ตี 2ตี 3ถึงนอน
โอ้โห
FC ทุกช่องเหรอคะ
ช่องกดไลค์ให้หมด
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งทุกช่องกันล่ะเปิดดูเบิ้ง
คุณแม่คะคุณแม่รายชื่อที่ไลฟ์สดนะชื่ออะไรบ้างคะคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้ไลฟ์สด คุณแม่ใช้ชื่ออะไรบ้างคะ
มือนี้ยังบ่ได้เขียนเด้อมือนี้บ่มีเวลาสังวานสมิธ
ว้าวหนูรู้แล้วหนูอ่านเจอบ่อย
แต่ช่องแม่ดายังไม่มาเลยนะคะ
ด้าลูกพ่อเรานั่นประจำ
แม่จุจุ
เออก็ประจำเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาก็หัวเราะว่าแกพูดอะไรมั่ง
พ่อผู้ใหญ่จะลงกล้องแล้วนะคะ
เราก็ขอย่างกล้องใช่ประจำ
แต่คอมเมนต์มีแต่กดไลค์
เขาก็ถ่ายมา
ค่ะกดให้ก็ขอบคุณค่ะ
วันพระที่เอินให้ครับครับ
ไลน์นี้เหรอ
เราจะรู้สึกอย่างไร
โอ้โหพระที่นะครับ
เอากระสีท้ายขึ้นจ้ะเขาจะไปนั่ง
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
มันอย่างชันแล้ว
เขาจดคลิปได้ที่เขาจดคลิปแค่นี้ครับเราจะเท
ไม่มีคอมเมนต์เลยนะคะ FC
เราจะเชิญครับ เขาจดคลิปแค่นี้นะครับในนะครับ
เจ้ากินเนาะ
กินค่ะ
เอาซื้อไป